ไปย่างไปบัดนี้หนูก็เลยสาดไฟ ไปใส่ มันสิมีเถียงนาห่างอยู่นั่นเถียงหนึ่งจ้ะ หนูก็สาดไฟไปใส่บัดนี้เห็น
ครับ
ผู้ชาย อายุประมาณ50-60ปีนะจ้ะเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่ใต้เถียงนาจ้ะ
ครับ
ทำพิธีหนูก็เลยเทิงย้าน เทิงอยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยัง
อืม
บัดนี้หนูก็เลยย่างไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ผู้ชายคนนั้นกำลังจุดธูปอยู่
จ้ะกำลังจุดธูปเพิ่นก็เลยว่าเบิ่งซื่อๆนะอย่าเบิ่งซื่อๆเอาไปซื้อนำ
อืม
เบิ่งอย่าเบิ่งซื่อๆเอาไปซื้อนำเพิ่นว่านะ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราเดินทางนะครับมาตามนะครับคนนอนนาฝันแม่นนะครับผมสำหรับคนนอนนานะครับให้มาแล้วหลายงวดนะครับถูกกันตรงๆเลยนะครับผมสำหรับคนนอนนานะครับ เป็นผีเจ้าที่นะครับผี ภูมิเจ้าที่นะครับ ผีให้ผีนาผีตาแหกนะครับมาเข้าฝันบอกนะครับน้องคนนอนนานะครับผมนะครับเข้ามาแล้วติดต่อกันนะครับก็หลายงวดเข้าตรงๆเลยนะครับสำหรับคนนอนนาเดี๋ยวมื้อนี้จะได้เป็นตัวใดกันนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมคลิปกันเลยนะครับผมสำหรับคนนอนนา คนฝันแม่นนะครับฝันว่าผีตาแหกผีให้ผีนามาบอกถูกหลายงวดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นที่ฝันเป็นจังไดนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมคลิปกันได้เลยนะครับสำหรับคนนอนนานะครับ
ครับ เอามื้อนี้ก็คือว่าใกล้วันหวยออกแล้ว ก็เลยยังมาฟัง ฝันซ้ำอีกนะครับ
จ้า
ฝันบ่หลังจากที่มื้อนั้นก็ได้มาถ่ายทำอยู่นะครับบัดนี้มื้อนี้ก็ใกล้มื้อหวยออกแล้วมีฝันอิหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ได้ฝันแล้วจ้ะฝันเท่านั้นก็บ่ได้ฝันอีก
อืม
การ ตอนที่ว่าหนูไปอยู่สกลเนาะจ้ะหนูก็ ฝัน
ครับ
ก่อนที่สิมานี่ล่ะประมาณมื้อหนึ่ง หนูก็ฝันว่าเจ้าของนี่ ลุกกรีดยางประมาณตี 3คือจั่งเรากรีดซุมื้อน่ะจ้ะ
ครับ
หนูก็กรีด
มันบ่มีเงินกับกูก็คือบ่ว่า
นั่นล่ะจ้ะที่หนูฝันก่อนที่หนูสิมานี่นะ
ก่อนสิมานี้
จ้ะก่อนสิมานี่
มาอยู่นี่บ่ฝันมันบ่
ฝันอยู่จ้ะ
มาอยู่นี่
แสดงว่ามีฝันสองล็อตล็อตหนึ่งตอนฝันอยู่บ้าน
จ้ะ
ฝันนี้มาอยู่บ้านกล้าพารวยนี่ ก็มาฝันอีก
จ้ะฝันอีก
ครับเอา อยู่พุ่นได้342เนาะ
จ้ะ บัดนี้หนูมานอนอยู่นี่เนาะมื้อแรกบ่ฝันเดะฝันมื้อที่สอง
ครับ
มื้อที่สองหนูก็ฝัน ว่าเห็นพญานาคเพิ่นเลื้อยเข้ามา โคโตอยู่ในบ้านแอดการ์จ้ะ
ครับ
พญานาคสีดำ แล้ว ไอ้กายน่ะเพิ่นก็อุ้มพระพุทธรูปนาคปกย่างเข้ามานำคนไปจ้ะ พญานาคเลื้อยเข้ามาก่อนเพิ่นก็มาขดตัวแล้วอั่นไอ้กายเลาก็อุ้มพระพุทธรูปนาคปกย่างเข้ามานำคนจ้ะ แล้วอั่นพระพุทธรูปเอ้ยบ่แม่นแล้วก็ พญานาคเพิ่นก็ขดตัวขดตัวอั่น เพิ่นอั่นกลายเป็นอั่น เพิ่นกลายเป็นอั่น พระอั่นบ่แม่นจ้ะ
ปู
ปู่ชีปะขาวจ้ะ
โอ้เป็นปู่ชีปะขาวใส่ชุดขาว
จ้ะ จ้ะ
นี่เด้เพิ่นใส่ชุดขาว
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอั่น46แล้วเพิ่นก็เลื้อยออกไปจ้ะ
อืม
ประมาณตี 3นี่ล่ะหนูฝันแล้วหนูก็ไปปลุกไอ้กาเลย
ปาด
เอามันก็เข้ากับบ้านเลขที่กาต้องแม่นบ่
เพิ่นเว้าตัวเลขตัวใดก่อน
46จ้ะแล้วเพิ่นก็เลื้อยออกไป
มาบอก46แล้วก็ไป
แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
แม่นบ่
คืออยู่ใน
โอ้แม่จ้ะ 776
บ่แม่นหลุด
เออ
ออกบอกเลขบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอ้า นั่น
อ่าน
เข้ากันกับกา
หมายคือว่า 46 เนาะบาดนี้เนาะ
46 46 อยู่ในลอตเตอรี่นั่นน่ะ
หนูว่า
จังว่ามาเดียวหา
76 จ้ะ
เออ เอาบัดนี้นี่
เอาบัดนี้
เออ
รอให้แอดกาไปหามาอีกเด้อบัดนี้นี่
เข้า ทางกาพอดี
อืม
ก็บ่หลุดถึง
เลขหลุด
หลุด
46แท้
ปาก
ปาก
เนาะบัดนี้
เลขหลุดปาก 46 แต่ที่จริงแล้วเป็น
เลขหลุดปากค่ะ
76จ้ะ
76เนาะ
แม่น
อืม
เอา
เทิงอั่นเว้าเทิงอั่น
จะได้ไปซื้อไว้อีกเด้อบัดนี้
คิดเห็นความฝันเจ้าของแต่กี้
ครับ
จ้ะ เทิงอั่นคิดเห็นอั่นแฟนเพิ่นก็ฝันจ้ะเพิ่นเว้าสู่ฟัง
เออฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าอั่นผู้หญิงแม่ลูกอ่อนมาขี่หลังเพิ่น
นั่น
นั่นล่ะ
อืม
ตีได้
จ้ะ
โอ้ยก็ 46 แล้ว
ตีจั่งใดเนาะบัดนี้
มันก็ 46
ก็เลยคิดจะรอจะรออยู่นี่ล่ะ
โอ้ย 46มาลางให้ใครเนาะ
โอ้มันก็46แล้วเนาะกันฝัน
แม่นบ่
46 46
ผู้หญิงเป็นสี่
46 แล้วล่ะ
โดนๆฝันเที่ยเด้อพ่อ
46กับ 45
เพิ่นนั่นหัวก็บอกจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่เคยฝัน หนูก็ถามเพิ่นก็มีแต่ว่าบ่ฝัน
มันเป็นได้สองอย่าง45กับ46
จ้ะ
45ก็ถือกับธูป
ครับ45ก็ได้ซื้อ
ผู้หญิงขี่หลัง
จ้ะ
เลขหลุดปากแล้วเด้อบาทนี่พี่น้อง
เลขหลุดปากออกมาแล้วบาดนี้ 46
ก็สิว่า76
เว้าซ้ำย้ำอยู่
โอ้ยเอาเนี่ยเอา เลขกระดาษเลข
46 46มันโอ้ยมันว่าแน่แล้วมันเป็นไปได้หมดแล้วเนาะ
จ้ะ
อาจสิลดก็ได้
บ้านเลขที่ก็ 456สิมาอีกอยู่บ่ครับ
คิดพ้อแต่ความฝัน
อันใดมันก็บ่แน่บ่นอนดอก
ครับ
คิดพ้อความฝันได้คิดว่า
แม่น
จ้ะ
46ที่เป็นเลขหลุดปากตัวนี้
จ้ะ
ก็ถือคือเก่า
เลขหลุดปาก
ถูกเด้หั่น
คิดพ้อ
เขียน
ถือคือเก่า
แต่เรื่องเลข
46นะครับ
แฟนก็มาฝันอีกติ
พอจะเรียงเลข
จ้ะ
แจ้งฝันว่าผู้หญิงขี่หลังว่าติ
จ้ะ
หลังก็5กับ6แหล้วหลัง 5หลัง 6
เพิ่นหัวก็อั่นบอกหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
อืมเฮาก็เว้าให้ฟัง
จ้ะ
แต่สุดนั้นเพิ่นฝันอิหยังฝันว่าไปซื้อยาสูบกับผู้ใดก็ออกเป็นตัวเลยเด้งวดนั้นก็ได้เพิ่นฝัน
ว่า
อืม
แต่โดนแล้วล่ะหลายเดือนแล้ว4-5เดือนตั้งแต่ไปตามเพิ่นอยู่นำ
จ้ะ
จอบถามยามใดก็บ่ฝันจักเที่ย
เอา46นำบ่นี่คนนอนหน้า
เอาโลดเลขหลุด
เอาตัว
เอาอยู่
ปาก
เลขหลุดปาก
จ้ะ
เนาะ
เอาเลยเลขหลุดปากนี่แหละสำคัญ
พี่น้องก็สิว่าตัวเก่าเนาะตัวเก่าก็ออกได้คือกัน
จ้ะ
แม่น
ตัวเก่าก็สิไปออกบนออกล่างคือเก่า
อืม
ของเพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะว่าเลข
ตัว
อืม
ตัวเก่าบ่ให้ออก
ถ้าเที่ยวไปบนแล้วก็สิลงล่างนะครับ
แม่น
อืม
น่าจ้ะ
แต่ว่าคนนอนหน้าเนี่ยเว้าน้อยๆคือยังสิบ่เป็นความจริงแต่ว่าเลขออกมาถือโลด อืม
เว้าหน่อยแต่ฟันหนัก
อืม
ฝันแม่นอีหลีตั้งแต่กี้เคยไปตามตอนเพิ่นอยู่ยังบ่ทันไปสกลเนาะ
อืม
จ้ะ แต่ว่าฝันบ่ยาวดอกฝันแป๊บเดียวฝันแป๊บแป๊บแล้วก็ตื่น
ฝันแป๊บๆเป็นตัวเลขเลย
จ้ะ
ตรงเป๊ะ เอาเขียนตัวใหญ่ให้เพิ่นจับให้เด้อเลข
น่ะจ้ะก็ฝันเห็นผู้เฒ่านั่นล่ะที่เพิ่นนั่นทำพิธีจุดธูปเนาะจ้ะ
อืม
อยู่ใต้เถียงนาหนูก็ย่างไปหาเพิ่นนั่นล่ะ หนูก็ถามว่าเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นก็ว่า342
ราคาคิดนี่เนาะ
จ้ะ
342นะ
มื้อฝันเห็นพญานาคเพิ่นเลื้อยเข้ามานี่โอ๊ยก็จนตื่นฟ้าวปลุกแอดการ์เลยมื้อนั้นย้านเจ้าของลืมความฝัน
อืม
เฝ้าเขียนติ
สามสี่สอง
จ้ะ
ซึ่งมาเฝ้าคนท้องบ่แน่ล่ะหาเที่ย
คนนอนหน้ามักเลข
โชค
โตใดเป็นพิเศษบ่ อยู่ในที่ความฝันเจ้าของเนี่ย
ความฝันบ่จ้ะ
จ้า
อันที่หนูฝันเห็นเพิ่นจุดธูปหนูก็มักกัน 34 กับ42
ตัวใดนี่ตัวใด
มัก34กับ42
จ้ะ
ขีดเส้นใต้34กับ42เนาะ
3442
แต่ว่าเด็กงามเด็ก42กับ34นี่ก็ได้ ขันบ่ลอยไป 32
กามันก็บ่ออกเนาะ
เอากันนี้
โดดข้ามบ่พ่อ
โดดข้าม
โดดข้าม32
แต่ว่าเลข32ก็เป็นเลขเคยออกดีดิเลข 32
แม่น
เอาคนนั้นน่าจับถือนี่ล่ะ
เอานำกันนะ น้อย
หน้าจอเด้อพี่น้องเลย
เออนิ่งๆ
คิดแต่นำเลข46
หลุดปาก
คันมา 46 อีหลีมาเป่าเอาแอดการ์แหน่เด้อครับ
หน้าจอเอาไว้ คนนอนนา
ถูกแท้ถูกหลายมันบ่
ครับย้านได้เป่าเอากันอยู่ครับคัน46มาล่างอีหลี
ดอกมา 46 ครับ
เหมาหมดแผงมี 46
เมาเลยครับมีหลายๆก็เอาไปหมดเลย
มีเท่าไหร่เหมาหมด
ไปหาเอาอีกคือ
แต่ 46
ชุดสองชุด
สิ ยั่งอยู่ดอกที่เนาะเลข46นี่
เหลืออยู่ครับในความฝันมันก็ว่ามันบ่มีไผซื้อดอกเลขมันบ่เป็นตาออก
พูดอ่ะ
อืม
พุ่นนะ
เลขตัวเก่า
ครับเลขตัวเก่ามันบ่ออกพุ่นนะผมก็เลยเอ้าบ่ออกผมก็สิเอาก็ได้ว่าผมก็
ฝันว่ามัน
อืม
เลยซื้อเอาเลย
มีตัวใดนี่
342 เลขมักเลขชอบ
สี่สอง
คนนอนหน้ากับ34กับ42 32 76 46กันไว้ อัน76นี่ปู่พญานาคเพิ่นเข้ามาบาดเพิ่นออกไปเพิ่นเลยบอกว่า76
จ้ะ
76เด้อก็ไปเลย
จ้ะ
โอ้ บอกคักปานนี้ บ่ซื้อสิเฮ็ดจังไดละบาดนี่
บ่ซื้อก็บ่ได้เงินแล้ว
ต้องซื้อ
บ่ได้เงินนี้เนาะ
บ่ได้เงินแล้วจังไปซื้อ
อืม
เนาะ
อ่ะ เอาก็โอเคแล้วเนาะแต่ละคนนี่
อ่ะขอบคุณคนนอนหน้าเนาะขอบคุณหลาย
จ้า
ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม